ล้ายกันมากเลยเขา เขาครอบครัว ครอบครัวเขามีปัญหา นะฮะแล้วก็พ่อเขาทำทีเป็นไม่รัก คิดว่าพ่อเขาไม่รักแต่ว่าการแสดงออกของสองคนสองคนเนี้ย ไม่เหมือนกัน นะปุ๋ย สิวหนึ่งเม็ด เพิ่งขึ้นเมื่อวาน The Heart นะครับ แม่บัวกำลังปังปังมากสนุก ร้องไงนะคนคนนี้มันมากกว่ารักน้องยังไม่สอนผมเต้นเลย ไฮเมียนมา เงารักลวงใจเลยหวังว่าจะได้เจอพี่สักครั้ง โห หวังว่าจะได้เจอกันครับก็ จะบอกจะเล่าเมื่อวานเมื่อวานก็ไปเจอ แฟนละครเหมือนกันที่หนองคายเขาก็แบบ ปลาบปลื้มอะเนาะเขาก็ เขาก็ตามมาที่รถแล้วก็ขอถ่ายรูปโห แทบจะร้องไห้ น่ารักมากเลยครับ ดีใจนะครับที่มีคนชื่นชอบผลงานของเราดีใจมากๆจริงๆ ทำงานรอเข้าห้องประชุมครับผม ว่าที่ถ่ายมะลิเสร็จหรือยังมะลิเหรอ มะลิตอนนี้ เอ่อเก็บตัวอยู่ ทำงานพี่หมาก มาเมื่อวานนี้อะค่ะ คืออะไรอะ พี่คิมล่ะคะพี่คิมอยู่ที่หนึ่งครับทำงานจ้าง่วงมากตกบ่ายก็ง่วงอะนะกินกาแฟปะ ยู ซี ซี ปะ กินกาแฟกินกาแฟตื่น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 ขยับขยับลุกขยับ กินข้าวกันยัง สวัสดีครับพี่หมากอ้าวพี่แก้มสวัสดีครับละครสนุกมากนะพูดจริงดีมากน่ารักมากเลย คือสองเรื่องอ่ะ สองเรื่องหมอยากับไม่หมอยาอะ หมอหลวงกับ ใต้เงาตะวันมันคนละแนวกันเลยเนาะ เล่าซีนต่างประเทศให้ฟังหน่อยค่ะอ่ะ ทำไมกรรีน่าทำไมเราต้องไปถึงต่างประเทศ ก็ ละครจริงๆมันได้บอกไปในในอยู่แล้วเนาะว่า ว่าเงินต่างประเทศอ่ะเงินบริษัทที่ต่างประเทศอ่ะมันหาย ถูกโกงไป แต่ในละครตอนเนี้ยกำลังบอกว่าเป็นอาฉายที่โกงไปถูกไหม เราก็เลยต้องไปตามหาว่าเงินนั้นน่ะมันหายไปไหน ไปอยู่ที่ใครโอนไปที่ใครนะฮะ นั่นแหละมันถึงเกิดเรื่องราวที่เราต้อง ต้องไปถึงต่างประเทศไปตามตัว แล้วมันก็ยังไปเจอเจออะไรหลายๆอย่างเจอข้อมูล เจอความช็อกต่างๆที่ คนรอบตัวอาฉายได้ทำไว้นะครับผมก็ อืม เยอะแยะเยอะแยะเลยละครเรื่องนี้อีกยาว ใครฆ่า คิดว่าใครอ่ะพี่ตะวลิตหรือเปล่า ผมอ่านเจอคอมเมนต์เห็นหน้าพี่ตะปุ๊บกูเครียดเลย <laughs> พี่ตะหรือเปล่านะครับ มีใครอีกอ่ะ หรือพ่อเราเกลียดหรือเปล่า หรือ ใครอ่ะป้าใหญ่เหรอพี่ตุ๊กหรือเปล่า อืม ดู เอ็ม วี ยื้อเพื่อชอบซีนในผ้าห่มมากค่ะขอบคุณมากเลยครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูหน่อยนะก็เล่น เอ็ม วี นะ เพลงยื้อเพื่อนะครับของ V Violet นะครับผม เสียงแกเพราะมากจริงๆ ตู้ข้างหลังพี่หมากใช่เตาปิ้งไหมคะใช่ครับเตาบาร์บีคิวครับ เตาบาร์บีคิวชอบทำบาร์บีคิวครับ กระโดดข้ามกำแพงเมืองจีนมาหาคุณกรณ์แล้วนะรอมาหลายปีกว่าจะได้ดูละครพี่หมาก ขอบคุณมากครับ พี่ชายมีสิทธิ์ไหมคืออะไรครับ เลขาพ่อคุณกรณ์แน่เลยนี่ไงพี่ชายอ๋อพี่ชายมีสิทธิ์ไหมพี่การเหรอ พี่การเขาจะทำทำไม พี่การก็ พี่การก็รักอาฉายนะพี่การก็เป็นคนที่รักอาฉายมากๆก็ถูกเลี้ยงมาเหมือนกันนะครับผม สงสัยพี่ตู่พบนั่น ทำตัวน่าสงสัยเหรอพี่ตู่ มาไลฟ์ทุกวันไหมครับพี่มา ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันไม่ว่าง ตุ้มสวัสดีครับ เอาสองเรื่องมาละเอาสองเรื่องมาบวกกันแล้ว เอ๊ แม่บัว แม่บัวมาได้ยังไง คิดก่อน เออ คนเคยบอกนะพี่หมากกับพี่เจมส์จิ คล้ายกันไหมยิ่งงานบอลแหละ ดันใส่เสื้อเบอร์เดียวกันอีก เออเหมือนไหมผม ที่เกาะห้องโอ้อยากไปมากๆ แถบนั้นอยากไปมาก น่าจะเป็นพี่การ ค่ะอืม พี่การ เก่งทำงานด้วยแล้ว ดีอ่ะง่ายทีหลังโอเคไหมเอาเรื่องนี้ก่อนอืม แต่อยากพูดแต่อยากพูดเรื่องนั้นก็สนุกมากเหมือนกันครับไอ้หมากกินข้าวแรง ข้าวกับแกงไอ้อย่าง ไม่แกง อ่านแล้วก็ อ่านแล้วก็อ่านอ่ะอืม เมื่อคืนแม่บัวน่ารักมากน่ารักทุกวันนะแม่บัว สงกรานต์เที่ยวไหน คะยังไม่มีแพลนเลยครับ เสียดายเมื่อ วานไม่เจอกันแดงแหนมเนือง โอ้โหอร่อยมากเลยอะแดงแหนมเนืองอะ เพิ่งเคยกินครั้งแรก เดียวเลยนะครับเลยฮะ รีวิวพี่โบ <laughs> ให้รีวิวจี้ดีมากเลยครับก็ ตลกอ่ะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนน้องชายอ่ะเขาเป็นคนแบบลุยลุยจะถึงไหนแล้วอ่ะให้รีวิวพี่ โบเหรอเขาก็ตั้งใจตั้งใจแล้วก็ทำงานด้วยง่ายเป็นคนสร้างสีสันในกองถ่ายนะครับผมก็สนุกมากไปที่ต่างประเทศก็เป็นตัวแบบ เป็นตัว entertain อะเนาะเป็นตัวแบบเปิดเพลงเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ทีมงานแบบผ่อนคลายแล้วก็สนุกสนานกันไปนะครับ มาภูเก็ตทะเลสวยมากค่ะตอนนี้โอ้อยากไปอยากไป อยากไป ค่ะ เดี๋ยว ผิดคนหรือเปล่า พี่หมากจะมีละครคู่พี่ณเดชน์ไหมโห อยากเล่นนะอยากเล่นอยากเล่น ไปงานหนังสือได้ใต้เงาตะวันมาไหมได้สิครับ ได้ละครได้ลายเซ็นมาด้วยครับ อ่านไม่ทันแล้วอะ Hello Cambodia Hello Philippines Hello โปรดทักทาย Hi เอ่อคืนนี้นั่งติดจอเลยครับพี่หมากขอบคุณมากครับผมผมก็มาไลฟ์นี้เพื่อจะได้เตือนทุกคนนะครับว่าอย่าลืมดูละครนะครับวันนี้มีพี่กรณ์นะ วันนี้มีคะ เอ่อไม่ได้เล่นครับ ควรเหรอ ควรไหม ทุกวันนี้พี่แทบไม่มีเวลาครับผมเช้ามาก็ตื่นมากินกาแฟอ่านหนังสือออกกำลัง กลางวัน ทำธุระ ที่ติดค้างนะครับ ทำงานนี่เย็นนี้ก็ต้องไปทำงานเดี๋ยวก็ต้องแต่งหน้าละ ไม่ได้มีเวลาอะไรแบบขนาดนั้น ฉากเปิดตัวเกือบจำไม่ได้ <laughs> ก็ดีแล้วก็ดีแล้วว่าเกือบจำไม่ได้ ก็ดีแล้ว พี่หมากอยู่ไหนคะอยู่บ้านครับ นั่งอยู่บ้านครับ ทำบาร์บีคิวให้กินไหมให้ดูไหมทำบาร์บีคิวให้ดูไหม ย้อนดูอกเกือบหักรอบที่สี่แล้วค่ะโห รอบสี่แล้วเหรอขอบคุณครับ ตอนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ สนุกมากๆเนาะอืม เล่นกับพี่แอนละครพี่แอนเขาดีทุกเรื่องจริงๆนะฮะ ยกให้เขาเลยสุดยอด พี่หมากรีวิวคิมมี่โหยรีวิวว่าอะไรอ่ะ เขาเป็นทุกอย่างให้ผมอะให้รีวิวว่าอะไรดีอะ ย้อนดูปัญญาชนก้นครัวเลยเหรอครับสุดยอดนานมาก ดูละครใหม่ไหมล่ะ บ้านน่าอยู่มากเลยครับพี่หมากขอบคุณครับ ช่วงนี้ก็จะดูแห้งแล้งหน่อยนะข้างหลังต้นมงต้นไม้บางต้นก็ไม่รอดนะครับตายนะฮะ พี่หมากไปทำงานกี่โมงเย็นครับ วันนี้งานเย็น แอบรักออนไลน์ก็มีคนดูอยู่นะครับ โอเค ใต้เงาตะวันครับ ตอนนี้ หมอหลวงครับตอนนี้ ดูนะครับดูกันเข้าไป สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกัน How are you today? I'm fine. I'm fine. I'm good. Very good. ฟิลิปปินส์ Turkey Waiting a new ละคร Love at First Night First Night with Yaya yeah Looking forward ดูทุกเรื่องค่ะ เมื่อคืนดูพี่คิมได้ไหมดูดิ พี่หมากพี่ย่า ปีนี้ ปลายปีครับ ชอบละครพี่หมากแสดงมากขอบคุณมากเลยครับ เมื่อกินไก่ปะ กินไก่ปะ หมากสูงเท่าไหร่คะร้อยแปดสิบครับ ร้อยแปดสิบมาหลายปีแล้วครับ ยำยำ เราหาช่องทางการแสดงจากทางไหนได้บ้างครับ โอ้ยทุกวันนี้ มีพื้นที่ให้ตั้งหลายที่ครับเดี๋ยวนี้ยิ่งมี TikTok ใช่ไหมหลายคนก็เล่น TikTok กันหลายคนก็หารายได้จากการทำ TikTok ได้เยอะมากๆเลยนะผมได้ข่าวก็ยินดีด้วยแล้วก็ ใน ไอ จี หรือว่า ทางโซเชียลมีเดียต่างๆมันก็มีพื้นที่ให้เราแบบแสดงความเป็นตัวตนแสดงความสามารถแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรให้คนอื่นมาเห็นเราได้ง่ายมากๆนะครับก็ทำตัวเขาเรียกว่าอะไรให้มี character เนาะใช่ปะ ให้มี character ให้ดูดีต้องดูแลตัวเองนะครับ หมาให้หมากชื่ออะไรแฮมเมอร์ครับชื่อแฮมเมอร์ร้อนไหมคะ ร้อนมาก กรุงเทพร้อนมากขอนแก่นขอนแก่นร้อนมากใช่กรุงเทพก็ร้อนมากครับ ยิ่งภาคเหนือนี่แบบทั้งร้อนทั้งฝุ่นเลยเนาะหลายๆภาคนะครับก็ จริงๆ ใครที่จะออกไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากถ้าเป็นไปได้นะถ้าไม่อึดอัดแหละก็ใส่ใส่ไว้ผมว่ามันก็อาจจะบางทีอาจจะช่วยสักนิดสักหน่อยก็ยังดี นะ จะสองโมงครึ่งแล้วจะสองโมงครึ่งแล้ว โอ้ยอิ่ม พี่หมากกินข้าวกี่แก้วเออพูดถึงแก้วกินน้ำยังไม่ได้กินน้ำเลย เพื่อนเจ้าบ่าวมีกี่คนเดี๋ยวมา เพื่อนเจ้าบ่าวมีกี่คนเมื่อกี้คำถาม มีไม่เยอะครับเพื่อนผมน้อยแต่คุณภาพ พามพาม ภาคเหนือร้อนมากครับพี่ใช่คุณพ่อเพิ่งส่งรูปมาตีกอล์ฟอยู่โอ้โห อดทนมาก ตีกอล์ฟอยู่กลางสนามกอล์ฟ พี่มารู้จักตัวละคร ทัศสิกาไหม น้องคิมหรือเปล่าที่เล่น ไปเมืองนอกกับพี่ติ๊กหรือเปล่า Hi hi Enjoy. You enjoy the Philippines? Yes. ฉากพี่กรณ์กับน้องกาน่ารักมากเลย กาก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ซนๆนะเนาะนิสัยเหมือนกันนะครับก็ ห่ำห่ามห้าวๆซนๆเกรียนๆนะ น้องอันดาของเรา เล่นได้ดี เดี๋ยวไปทำอะไรต่อครับเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าครับไปแต่งหน้าทำผมเสริมหล่อแล้วเดี๋ยวไปงานอีเวนต์ตอนเย็น โหวันนี้เราไลฟ์นานมากเลยอ่ะกี่นาทีแล้วอ่ะดูตรงไหนเหรอ สวัสดีครับคุณ เย็นนี้เจอกันปะเนี่ยคุณ อะไรอ่านว่าอะไรวะ ทำเชี่ยว น่าจะเจอกันนะคุณ ให้หมากมาอะไรอ่ะ งานที่ไหนในเมืองครับในเมือง ในเมืองพูดซะว่าบ้านผมอยู่นอกเมือง ก็เกือบนอกอะนะอืมขยับออกมาหน่อย สวัสดีค่ะ อืมก็อ่ะ ไปก็ฝากนะครับผม ฝากละครใต้เงาตะวันด้วยนะครับทุกๆคนคืนนี้นะครับกลับบ้านขับรถดีๆตั้งใจทำงานสู้ๆรู้ว่าร้อนรู้ว่าเหนื่อยนะฮะรู้ว่าง่วงนะครับก็กินกาแฟไป กินกาแฟกินอะไรเข้าไป นะให้มันตื่นตื่นขยงขยับ วันนี้ชวนพี่คิมดูใต้จะผมจะกลับมาทันดูละครหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเนี่ย แต่ในงานผมจะเปิดผมจะเปิด ทิ้งไว้ ช่องสาม plus นะ ยังไงดีล่ะไปยังให้ไปยัง ให้ไปยัง น้าปุ๋ยยังไม่มาเลยอ่ะ น้าปุ๋ยยังไม่มาก็ไลฟ์ต่อดิ แล้วก็กินต่อด้วย ขนมแม่ผมก็อร่อยนะ จริง ผมผมชอบกินอะไรอ่ะชอบอเมริกาโน่ครับ ตอนเช้ากินกาแฟร้อนตอนกลางวันจะกินกาแฟเย็น ฮัลโหล พี่หมาก save live ให้ด้วยได้ไหมคะ หรอ ถ้าเรา save มันจะ มันยาวไปไหมผมไลฟ์นานมากเลยวันนี้ผมพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน สบายดี เฮ้ยมาแล้ว พี่ปุ๋ยมาแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปแล้วนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
โอเค ต้องขอตัว ต่อขอตัวไป เอ่อ ดูเมคอัพก่อนนะครับ ทำผมเสริมหล่อครับ แล้วก็ เย็นนี้ก็ลองติดตามด้วยจีผมอาจจะโพสต์เกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ อีเวนต์ในวันนี้นะครับ โอเค ไปละ ขอบคุณมากทุกคนที่มาชวนคุยแล้วก็มา พูดคุยกันดูในไลฟ์ของผมนะครับ ขอบคุณมากก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ หน้าจอทีวี สามสิบสาม บายบาย สวัสดีครับ ถึงนานแล้วเหรอ
เพิ่งถึงเนี่ย